เพิ่นว่าย่ามกินดีอย่าได้ ลืมแม่ดอกม่านดา ได้กินป่าตอนพี่ อยู่ดีสำบายแล้ว เจ้าอย่าลืมคุณแก้วม่านดาดอกน้ำแม่ ผู้ที่หักเที่ยงแท้เสมอต้นต่อไป สวัสดีครับพี่น้องป้องปายนะครับต้อนรับสู่บรรยากาศตลาดห้วยฝ้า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 ยพัฒนา รอยต่ออำเภอตะการพืชผลนะครับ สีเมี่ยงเมี่ยงเมี่ยงใหม่ดอนมดแดง ตาลสุม ระแวกของโจกนี่นะครับ เมื่อนี้12 สิงหานะครับกะละแมนวันแม่ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ลูกเฝ้าห่วงขอเงินแม่ อยู่ทุกยามถ้าไม่มีโอ้ยเพียง ขายควายดอก อีกครับผม เดี๋ยวพาไปถามราคาควาย ฝากข่าวถึงในหอยบ้านเฮานะครับ เรื่องงัวเรื่องควายแล้วคงราคาก็จะว่าถึกหลายครับอายงัวอายควายนะ จะพากันว่าคักถือคักถึงแน่หลายนะครับว่าขึ้นเนี่ยจักหน่อย อยากไทยตัวละจักล้าน2 ล้านน่ะนะว่ากันตัวจักแสน2 แสนไปซะนะ พอว่ามาเพราะว่าหมื่นหน่อยๆ จะหายแน่ก็ว่า8,000มาสั่นโอ้ย ถ้ามันไปถามสื่ออยู่ขอข่อยไล่อุบหมาใส่พร้อมนะ <laughs> ถึง ฮะ นายห้อยครับเพิ่นเป็น FC เอายังเกาะมาขายไก่
เอากล้วยกล้วยครับ
มายักตัว
แม่ลูก
ใส่ผ้าไปเบิ่งกันนะซึ่งมายืนอยู่ไกลควายแต่ มันถือแข้งจนมายืนอยู่ไกลมันผลมาจนนี่
นี่แม่ลูก
เจ้าเขาได้แม่ลูก
โอ้ย30,000กว่าๆนี่ล่ะเขาให้แต่27,000นี่ดิ
โอ้ย ควายอยู่เข็มมาลาดคนอยู่น้ำเยื่อนพุ่น
อืม
โดยบ่อยู่น้ำกัน ได้รักดีสันบอกบ่อุ้ยรัก
มาแต่เช้าเนาะยืนจนปวดขาแล้ว
บ่
อืม
ปาดอ่างไง ลูกกับแม่ ลูกหัวซุบดากแม่อยู่นี่
อืม
เอาเขาได้อยากได้
31,100
สองตัวนี่นะ
แม่น
ขายให้มื้อนี้ถึกๆนะครับสำหรับวันแม่เปิดให้ก่อนหมู่แม่ลูกลูกภูนะครับ อ่างนี่ใหญ่แห้งเขาว่ามัน แวะปั๊มปตท.เติมลมมาเฮ็ดอึ้งลึงอยู่ สูงนี่ละเบิดเบิน130ลูกภูนะครับแม่สดดีอยู่ บ่ทันสมบ่ทันขึ้นยังบ่
บ่มันลูกเขาก็เลย3-4 เดือนบ่ลูก
30,000
แม่นแม่น
แถมกกหลักนำอยู่วะ
<laughs>
คุดเนี่ยเขาเด้อกันเขาว่าเอา <laughs> อยู่บ้านได้ก็
อยู่ละเวละเวละเวนาจารย์ละ
ละเวนาจารย์พี่บุญนะครับใช้เลขโทรมีอยู่วะ
พี่บูล บ่ได้ถือโทรศัพท์
โว้ย
<laughs>
เฮ็ดจังไดบาทนี่
เอาน้ำหลาน
โอ้ยคือบ่เขียนมาแหน่เด็กโทรเขียนไว้นำขอบส่งในวันนั้นข้อยก็สิเปิดเบิ่งดอก
<laughs>
ว่ามาวัยรุ่น เลขโทรเพิ่น
094 ครับ 423 0128 ครับ
ถึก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  วันแม่เปิดให้เลยครับ 30,000 กับ 1,100แม่งามอ่างงามเด้อครับ ใส่ได้เลย เลี้ยงเองซั่นบ่
กล้วยซื้อนำเพิ่นมาซื้อต่อเพิ่นมานะว่ามันเขาให้
บ่ ซื้อถึกซะบ่คือขายถึกแท้ ซื้อได้ถึกซะบ่
ก็ซื้อแพงนะจะมาขายบ่ได้
โอ้ยมันสิได้กำไรบ่มันลูก นี่ได้หอยใหญ่ครับถุงไทยเงินหนา เคยบนเบิ่งบ่หนังเรื่องอันนายฮ้อยทมิฬ
โอ้ถ่ายแต่ผู้เก่า
นี่ล่ะ บ่แม่นนายฮ้อยทมิฬนี่คนละฮ้อย
บ่แล้วไปทางไหนก็ยังงงว่าถ่าย
อันนี้เป็นนายฮ้อยทมิฬ ม่านบ่ หัวหน้าม่านอยู่บ่
ม่านอยู่ม่านอยู่
ประกันอยู่บ่
บ่
นี่
ประกันแต่ท้อง
ประกันแต่ท้องแต่ม่านยังอ่อน สูง
ท้องอยู่ดอกท้องอยู่ประมาณ
135บวกอยู่ดอก
ประมาณ 3 เดือนนี่นะ
เท่าไหร่ล่ะว่ากัน
25,000
โอ้ยเอาเมื่อ
อะ
เอาเมื่อ อยากอาย
เอาเมื่อจะได้อยากขายนี่
เอาเมื่อซะ ให้มันขึ้นกว่านี้คือก่อนยังมาขาย 25,000พอนะ
25,000
โอ้บักง่ายหนึง
แม่ดีๆเลย 25,000อีเลยสิขายนี่
ก็ไปซื้อหรือเป็นยกโตงได้ยังนี่ <laughs> ขายถือแท้
โอ้ขายได้สิขาย
โอ้ยควาย 25,000 อีพ่ออีแม่ แม่ควายคักๆสูงกะงาม
ห้อง 6,000 กว่าสิขาย 5,000
ถือแข้งเด้อ น้ำขึ้นว่าแล้วยกโตงได้ยังไงบ่นี่
บ่
25ครับตัวเดียวนี่
ตัวเดียว
เอาเลขโทรมาก่อนนะ
064
ครับ
1010346
อยู่บ้านได้ครับ
มันลองลำคุณแต่การ
เอามาเอา ควายลองน้ำคุณก็ขายโลคือกันล่ะซุมื้อนี้ โอ้ยบ่ได้เลยตะกี้
บ่ได้เอาที่ก็ 30,000 กว่า
สามมันจักได้บ่ได้ตะกี้ 25,000ได้ครับ
ท้อง 3 เดือน
สมมาแล้ว3 เดือนว่าซั่น แต่ว่ายังบ่ทันรับประกันหยัง ส่งงามเด้อครับงามงาม
กล้วยป่าเนาะก็เนี่ยตัวกล้วยป่า
ปลาอะไรปลาเฮ็ดละโงกหรือเฮ็ด
ปลาเห็ดละโงกเห็ดไข่นี่
ไปหาเห็ดเด้อครับแล้วเราได้มาขายเท่าไดก็
17,000
เอาตัวนี้ก็พอมันบ่หมานเห็ดได้มันนี่ละมา มันกินไก่กินสินกินเสืออยู่บ่
กินไก่น้อย
ฮะ
กินไก่น้อย
กินแต่ไก่น้อย
เออ
17เด้อครับ
เออ
ควายป่า
เออ
เอาไปซื้อไปล้อม
สวดส่ง ซื้อไปล้อมผ้าก็มีกำไรเพิ่นว่า
แม่นแล้ว
มีแต่เสียมันไปต้มซุปที่กระดูกหลาย
มวนพี่มวนพี่เออ
17 ผู้นะครับบอนพี่
ตัวผู้เออ
ยังน้อยได้อเบิ่งเขา
เออ
พวกเราพาหมู่หลามา
ควายปีปลายๆนี่ละ
หมู่หลาหมู่ดากของเรา ใช้เหล็กทั่วพ่อมีวะ
น้องลูกชายหำ
โอ้เดี๋ยวไปถ่ายเพิ่มเติม
เอาเลขช่วยเพิ่นนี่หำ
เดี๋ยวไปถ่ายกับเพิ่น ใหญ่ๆเลยครับอีกตัวหนึ่ง
ม่านเลย ม่าน
มีควายปลาให้เราโงกแล้วก็มีตัวนี้ กับลูกเท่าไหร่
นั่นลูกมันนะครับฮะแม่ลูก39,000ลูกแม่แม่กับม่าน
ลูกแม่บักงามแม่กับม่านประกันอีก135บ่ขาดครับ
ประกันม่าน ครับ
มันพาอยู่บ่
ฮะ
แม่พาอยู่บ่
พาจังไหนบ่พา
ไท
ไทยเท
ยเดิมบ่พานะครับพาแต่ปลาเขา
<laughs>
ลูกมันงามอยู่เด้อครับ
ตัวแม่นะครับ
ลูกแม่ทรงดี สีดอกเหล้า
แม่กับม่าน
สูงประมาณ115บ่ขาดดอก แม่ประกันม่าน39ราคาห้อง มีคมหนึ่งกับตัวหนึ่งกันบ่
ครับผม พุ่นกับรอนหน่อยหลายโตพุ่นไปเบิ่งรถ
เอามีอีกหลายเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับเอาเลขโทรในจักหน่อย
เป็น10 093 431 6109
โทรหาเด้อครับ
ครับผม
เอาบ่ได้หยุดในห้อยประจำตลาดได้นี่ วันแม่วันพ่อวันพระวันเน้นวันโกนวันหยังบ่ฮู้มาตลอดว่าแต่มันฮอดมื้อนัด เท่าไหร่ล่ะพ่อ
27,000แม่ลูก
เท่าไหร่ก็
27,000แม่ลูก
เอาเมื่อ มันถือแข้งอยากอายคน แม่ลูก
แม่น
27โอ้ย เจ้าไปยกตรงได้สมอคือขายถึง อู้ ราคา บ่ซื้อตอนนี้จะไปซื้อตอนไหนพี่น้องเอ้ยราคาควาย แม่บักใหญ่หนึ่ง มากับลูกพร้อม27พะนะแม่ลูก โพดโพดโพด ถึกแท้พ่อ
ถือกมันบ่ได้ขายอยู่
โอ้ย เอาพี่น้องเบิ่งเด้อนี่อยู่ในตลาดได้นี่27ขันในห้อยไปซื้อบ้านเฮา โตบักใหญ่135พุ่นน่ะ กับลูก ขันเป็นด้วยว่าถือกก็จะฝ่าอุบหมาใส่เพิ่นเด้อมันถือกอีหลีอยู่ตลาด <laughs> บ่แม่นว่าเพิ่นไปว่าถือกแล้ว เขาก็บ่แต่งให้กินอุบหมาไล่เพิ่นเมื่อแม่นเด้มันถือกอีหลีอยู่ตลาดนี่ต้องเข้าใจ คมเดียว
พร้อมเดียว
ถือกยังอยู่อีก ใช้เลขโทรครับ
088 131 2844
ในฐานะที่เป็นในห้อยมานาน ถ้ามันตะกี้ ญาติกันซื้อแล้วแม่นบ่ตอนนี้
แม่น
ถ้ามันตะกี้ราคาในห้อยญาติกันแล้วนี่
<laughs> ยาก
ไปขาย3335สบายเลยนะ27บัดโอ้ โพดโพดโพดราคาปานงัวกระโดน เท่าไหร่บัดนี้
34,000
ไข่แน่34เด้อครับ เขาแบบวงงามๆนี่ลูกใหญ่ลูกใหญ่110มี
ลูกแม่
ลูกแม่ครับลูกแม่34 ม่านอีกบ่
เขาว่ามันสมมาได้หรอ
ขังคอกกันหน่อยเด้อครับ หางก็งอลูกมัน สีบ่ได้นอนน้ำปานใดจักหน่อย ลูกใหญ่แม่งามเด้อครับ34พอได้ของพ่อเพิ่นอยู่ราคา สมน้ำสมเนื้อ เบิดแล้ววะ
เบิดแล้ว
ขอเลขโทรหน่อยจักบาท
092 3130 496
ครับผมโทรหาพ่อเพิ่นเด้อ ยังต่อได้อีก ต่อได้คุยได้อยู่ครับ มากับลูก
แม่น
มากับลูกผู้ครับสีเดียวกันแม่130บวกลูกแรกเท่าใดเปิด
เปิด41
41ครับสีงามๆขึ้นมาครับ สูงสีงาม ลูกใหญ่เด้อครับสมมีแล้ววะ
บ่ได้สม
ขึ้นล่ะเบิงส่งเครื่องตึงล่ะ
ขึ้นบ่จัก
พร้อมสม
พร้อมสม
แม่งามเด้อครับสดดี ต่อเอาเบิ่งหน้าตาครับ เงาๆค่อยแม่ตรงหน้ายาวค่อยผู้ตรงหน้าสั้น
แม่นไปใส่ระดูมัน
คนขายตรงหน้ารอนี่
ว้าย
ว้าย
เศร้ารอแล้ว
ใส่เลขโทรพ่อ
เลขโทรบ่
ครับ
088 609 6212
นี่เด้อลูกมันรอๆนี่ผู้นี่รอๆนี่ สองโตบ้านไหนครับ
บ้านนาพินครับ
หน้าพินหน้าสมัยแห่งพุ่นละ
แม่น
ตะการบ้านเฮามีละบ่ในท้อง
มีแล้วครับ6 เดือนกว่าแล้วครับ
ม่านได้ครับ6 เดือนกว่า
ประกันให้
130บ่ขาด ส่งดีครับอ่างไงดี เท่าไดว่า
35,000 บาท ประกันท้อง
35 เด้อครับช่วงนี้ควายถือควายลงในจักหน่อยเด้อครับ ขึ้นแน่แต่ของในห้อย ช่วงนี้จะมันเป็นหยังบูมันถือกนำถือกนี่ลงไปเรื่อยๆ
หน้าตาเพิ่นก็แม่นสีก็แม่น
หอมแต่เขาสีรอเอาหอมกระเทียมแหลกเอาละ ประกันทองเด้อครับ6 เดือนเข้าไปละ35ส่งงามสีดี กระดานเขางาม เลขโทษนะวัยรุ่น
082ครับ
ครับ
753 5909ครับ
งามอยู่ได้อครับ
ควายอยู่พิบูลครับผม
เอาผู้ใดหา อ่างดีๆ ผู้ ยังหน่อยนะครับแต่มันสูงจักหน่อย140ครับ ปี5 เดือนความสูง ขวัญขา หน้าหลังครบหางงามบ่งอ พอมันเจ้าพายุนะครับ แม่เด้ เจ้าขี้ฟ้า
แม่โอ้โหโหนะแม่มัน
เบิ่งหน้าตาเท่าไหร่ก็
45
อยากได้45ได้ครับ อนาคตพอพันธุ์ได้อยู่ สีดีทรงงามครับสามอ่อง เอา เขาบอกว่า สันประคอข้อประเข็งครับ ตัวนี้ข้อควายได้ครับสันกับสันควาย
คอควายคอควายทั้งนา
โทรหาเพิ่นได้อยากได้พี่บูลเอาเลขมา
081
โอ้ยก็จักสิให้ติดให้หยังครับเว้ย
ก็ยังว่าจักมาติดไอ้หยังเอ้ยติดแล้วหุ่นยังล่ะ
โอ้ย เว้าก็บ่เว้าจะคำไอก็ยังบ่ไอ081 ว่ามา
เอาที่ 081 066 5913
ครับ พี่บูลเด้อครับ
ตะการ
โอ้ตาการ
ตะการ
โอ้ยบัดเพิ่นสิเว้าแข็งตะการ
พร้อมส่งพร้อม
เด่นๆของมันเด้อครับ ขวัญขาหน้าหลังครับ นี่ เอาหาเบิ่งหมองอีกหลายๆหมอง ขวัญงามอยู่เด้อครับใส่ได้อยู่ มักโทรหาเพิ่นเด้อครับพอพันธุ์ ควายพอพันธุ์ คนกับพอพันธุ์ ขันพันธุ์สมบ่ได้กับพันธุ์พักไว้เลย
สาว
ลี่ไว้นี่ครับนี่ แม่สาวสูงประมาณ130งามๆส่งดีอยู่เด้อครับ ส่งดีส่งงาม บ้านใด
บันสีเมืองใหม่จ้า
เท่าไหร่อยากได้
จากนอก
ถึงนำไปล่ะ เปิดเท่าไหร่
เดี๋ยวเมื่อสวมมันแล้วนี่
ราคา
ราคา3จ้า30
เต็ม ราคา30เต็มนะครับ แม่สาวส่งดีสีงามนะครับ ขวัญขาหน้าหลังเลย ขวัญงามนะครับ
กำลังเป็นสาว
ขวัญโต ขวัญน้ำโตขวัญหามเงินก็มีครับ ทรงงามทรงงาม หางมองงอเด้อครับถ่ายเต็มดี
งาม
แม่สาวงามเติบเด้อครับไก่ผสม
เลี้ยงใหม่ผม
อเลขโทษในจักบาท
066
เว้าเสียไหม
066
ครับ
059 7840
เป็น
แม่
ควายแม่สาวที่งามขวัญค่อนข้างจะครบในจักหน่อยเด้อครับ
ตานี่อยู่รถนายหอย
เออ ตัวนี้วะ ตัวนี้ เออ
เท่าไรก็180,000
180,000
28,000
28,000
หูนะครับ28ลูกบักสร้างอุดร เบิ่งแข้งเบิ่งขาใหญ่ๆจักหน่อยนะครับถ่ายเต็มๆสูงแล้ว130นี่แหละครับ ใครอยากได้พอพัน
ลูกสร้างความมาจาก
พัก ขอเลขโทษในจักบาทเท่านั้น
061
ครับ
049 2283ครับ
โทรหามันเด้อสมัครนะครับต่อเอาคุยเอา28งามอยู่เด้อครับ สูงนะครับแม่นี่
130อัพ
35บวก มากับลูก
ลูกแม่
แม่ เม็ดน้อยๆราคาว่า
45,000
ห้องไปที่45ได้อครับลูกแม่
แม่ผสมแล้ว แม่ผสมแล้ว
แม่ก็สมมาอีกแล้ว มักบ่
ก็ลูกแรก
ลูกแรกส่งสูงจักหน่อยนะครับ เกือบ40ความสูงแม่มัน จ่ายลูกผูนะครับ
ลูกแม่ลูกแม่
โอ้ลูกแม่
<laughs> ลูกแม่
ตักแล้วว่าเห็นหำมัน
เว้นน้ำกันเป็นหีตัว
ลูกแม่ได้ครับ 45
แม่ลูกแม่ครับแม่ลูกแม่
มักโทกคุยเอา เลขมานำเด้อหัวหน้า
แม่ก็สมแล้ว099
ว่าไป
130 8520ครับ
เอามักบ่
ตาการครับ
โทรหามันเด้อครับนี่ในหอยวัยรุ่น
ครับ
รูปหล่อๆนี่ ขายคู่
ขายคู่ก็ได้ขายแยกก็ได้
ขายคือเกือบครับ28เอาไป2ตัว นี่ครับมาจากคณะก้าวไกล เดี๋ยวก้าวไกลล่อกัน ผู้ทั้งหรือแม่
คู่วัดครับ
แม่เบิดเหลือแต่ผู้
แล้วแต่ผู้
มักบ่ดอนหน่อยๆผู้ใดหาสีนี่
ครับผม
28ไล่ละ16
เอาไป
หรือสิแยกก็คุยเอา
แยกกันเท่าไหร่ครับไม่ยาก
ขอเลขโทรหน่อยจักหน่อย
0968303422ครับ
ดอนหน่อยได้ครับ ใหญ่เนี่ยจะค้นขายนี่แหละ
แน่น
ควายอันควายหน่อย ไอ้หนุ่มโรงงานนะครับ แก้เคล็ดด้วยการตัดผมช่วงนี้มันถือแห้งว่าสัตว์
ถือหลายถือหลาย
หลังจากตัดผมแล้วแห้งถือกนำเข้าไปอีกคน <laughs> ขายจากไหนบาทนี่
ตัวละ17,500ครับ ราคาเดียวกัน
ผู้สูง 120ขึ้นครับ งามทั้งคู่นะครับสีนี่งาม สีดอกเกล้า เง่าขาใหญ่หางมองงอ ผู้คู่รุ่นรุ่น
ผู้ล้วน
หมอนั่นสามอ่องนะครับ เขาลอมดี เลี้ยงรุ่นแบบนี้ครับเขาขึ้นเหล่าขายมีกำไรแน่นอน คันซื้อในราคานี่ จากนั้นมันก็ขายได้ตัวละ20,000กำไร 4-5,000 นี่สบายสบายเลย เอาคู่กันนี่ นอนน้ำ ขายคู่30,000ได้อยู่
30,000บ่ได้เทื่อนนะจักหน่อยจัก
อีกจักหน่อย30,000บ่ไหวเลยครับ
เพิ่น
ขายตัวละ16 32ถ้าซื้อคู่ตัวเอานะครับ เอาเลขโทรนะยังน้อย
098 850 2993ครับ
มันบินแห้งมาอย่างไรกับไรมันเนี่ย
<laughs> บินหลายบินหลาย
บ่ ว่าบินหลาย คันเพียหลายเนี่ยมันก็ บ่ได้ขายผู้อื่นเขาขายถือแห้ง
บ่ได้ขาย <laughs>
ขายราคาถือกันเลยเนาะ
เออครับ
คมกันแห้งราคา เอาสุดท้ายครับ
เออ
วันแม่เฮา
เออ
แม่สาวงามๆขาใหญ่ๆหางสวยๆ
เออ เออ
หัว
หางพวง
ดกๆนี่
เออ
บ่งอบ่หยังครับท้ายเต็ม130บ่ขาด
แม่น
เท่าไหร่พ่อ
28,000
28ครับตำนี้นิดหน่อยมีขี้ตา
แม่น แม่น ต่อได้ ค่อย
ส่งดีสีงาม
แม่นขาเขาได้วัตถุอย่างตัวน้อยตัวละ14,000ห้อง
น้อยเด้ ผู้คู่
50 กิโลส่งฟรี
50 โลส่งฟรีเด้อครับ ผู้ทั้งคู่ตัวหนึ่งประมาณ120ตัวหนึ่ง
แม่น
จุวัดจุเวียงยิงเอา
สูสีกัน ครูว่าพอ30,000ครูเถิกงามปัญญังว่าพอ30,000
หรือจะเอาคู่นั่นก็ได้ครับใส่
แม่น แม่น
คู่ได้
อันนี้สองเถิกกัน
โอ้28
แม่นในสองตัวผลต่อนี่ผลต่อได้ยังไงนั่น หมอหันแม่นบอลขายเลยแม่นบอลต่ออยู่
เพิ่นมาไกลนะครับ
อ่า
นี่ครับ
อ่า
คน FC ผมนะครับน้ำบ่ทันอาบมาแล้ว ใส่ส่งนอนมาเลย มาเลาะเลยมาซื้อ
มาซื้อครับ
ใช่ล่ะ
ยังบ่ทันได้
ยังว่าได้
เลือกยากเลยเด้
เอ้ยธรรมดาแล้ว
โอ้ยถึกๆตัวใดก็
เงินมันน้อย
ตัวใดก็ได้เบิดนะ
เออ นี่เอ้เมียสาวนี่ก็ได้ตัวนี่
เลขโทรจักบาทกันนะพ่อ
095
10
10
955
955
96
96
ไปจนจำซื้อเบอร์โทรแล้ว
เออจำได้รถเดียว วันนี้เพิ่นมาซื้อมาดาวก็ซื้อคือเก่าอ่ะ
บรรยากาศตลาดควายกะละแมนประมาณนี้นะครับสำหรับ สุขสันต์วันแม่ในปีนี้12 สิงหาคม ปี 66เป็นวันแม่ที่ราคาควายต่ำเตี้ยเลี่ยดินซะเหลือเกิน ขายถูกแห้งนะครับมื้อนี้ ยามในน้อจะพากันขายขึ้นในจักหน่อยมีแต่ขายลงเรื่อยๆ พอซื้อพอเลี้ยงนะครับควายช่วงนี้ก็ได้ถูก ยิ่งตลาดนี่เท่าแก่บ่เข้านะครับราคาครับ ถูกคือกันครับ เอา ผู้น้อย ราคาหมื่นน้อยๆ แม่ก็มีขึ้นมานิดนึง แม่สาวแม่หยังก็อยู่หลักสองครับ บวกจักหน่อย งามแน่ก็ไปสาม แม่ลูกไล่ไว้ตั้งแต่บุญละสอง ราคาสำงัวกระโดนนี่26 25ก็มีครับแม่ลูก สนใจตัวไหนโทรหาเจ้าของควายเพิ่นเด้อครับ จะโทรมาหาผมผมบ่ได้ขายเพราะโตดอกมีแต่ควายเพิ่น โทรหาเจ้าของควายเพิ่นนะครับติดต่อเสียงส่งยังไงก็คุยกันเอานะครับ ขอบคุณหลายๆที่มารับชม ร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งครับทำมาค้าขึ้นของขึ้นได้หลาย ขึ้นแล้วก็ให้ได้ค่าของ ผู้ชายเฮามันต้องค่าของนะครับ ถ้าว่าค่าของนี่ถือว่าเบิดประสิทธิภาพ อยู่ก็อยู่สะเงาะสะแงะ บ่ซื่นบ่ม่วนนำเขา บ่ห่าว ถ้ามันควายก็ควายตอนหำ
แม่น
บ่ห่าวว่าหยัง แก่ไถก็แก่ว่าอยากไป นั่นบ่พ่อใหญ่ มันก็มีวิธีถ้าผู้ใดบ่ขึ้นบ่หยังก็เปลี่ยนกินมันก็ขึ้นแล้วล่ะ บ่ยากดอกผู้ชายเฮาว่าแต่ได้กินใหม่ๆแน่ กินใหม่ๆแน่มันก็เลือดสูบฉีดแล้วล่ะ ขอเงินเมียไปหากินใหม่จักมื้อสองมื้อบอกว่า เพื่อเป็นการ ปรับโครงสร้างสุขภาพ <laughs> ไข่อยู่เด้เนาะ